น่ารักไม่พักข้างรักไม่แผ่วก็ต้องยกให้กับคู่นี้ละค่ะ คู่รักสุดหวานอีกหนึ่งคู่อย่างแม่แอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์
ที่คู่นี้ก็คอย support ดูแลกันอย่างดีมาตลอดจริงๆค่ะ อย่างล่าสุดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ควงคู่กันไปเติมความหวานร่วมชมละครด้วยกัน ในละครชีวิตหน้าจอแก้ว ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ซึ่งก็มีภาพออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นชื่นใจกัน เพราะเขาสองคนก็คอยดูแลกันและกันอย่างดีจริงๆค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ